ครับพ่อแม่พี่น้องสู้ขู่สู้คนครับผมมาพบพ้อกับไทบ้านหนึ่งเก้าเก้าสอง Channel มื้อนี้พามาเบิ่งบอนครับผม บอนอะไรบอนอะไรกันครับนี่บอนใบดำๆเงินมีจิกมีจิกอะไรนี่แหละครับผม นี่ครับ มีบอนพร้อมแล้วก็มีบอนกระดาษน้ำเนาะครับเนาะ ต้นบอนครับบอนเมจิก นี่ครับ ใบดำๆพี่น้อง สวยงามครับพี่น้อง บอนเมจิก นี่ต้นแม่มันครับผมนี่ต้นแม่ ต้นแม่ใหญ่ครับเนาะ ต้นแม่ใหญ่ บอนเมจิกนะครับผม ใบดำใบดำดำ นี่ต้นลูกนะครับเนาะ นี่เป็นขยายออก ขยายใส่กระถางไว้พี่น้อง บอนเมจิกนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้ด้วยเด้อพี่น้อง เป็นกำลังใจนะครับเนาะ เฮ็ดคลิปต่อๆไป ครับผม มีหลายอย่างพี่น้องมีหลายอย่าง เบิ่งบอนเมจิก นี่คือสิแม่นบอนกระดาษพี่น้อง กระดาษเขียวพี่น้อง งามอยู่ครับต้น ต้นนี้สวยอยู่แต่บ่ด่างพี่น้องบ่ด่างนะครับผม ไม่ด่างนะครับไม่ด่าง ครับผม นี่ใบของเพิ่นก็จะเป็นอย่างนี้นะครับผม ต้นนี้มักแดดนะครับผมมักแดดต้องอยู่แดดร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับใบมันจะดำนะครับผม ใบมันจะออกสีดำสวยนะครับผมต้นนี้ ขึ้นมักอยู่แดดแดดเด้อพี่น้อง อย่าไปไว้อยู่โฮมแล้วแต่มักอ่าเรามักน้ำมักแดดนะครับผม ใส่ปลูกน้ำมันต้องปลูกแบบนี้นะครับผม แช่น้ำไว้นะครับเนาะนี่ต้นแม่ ครับผม มักอยู่น้ำน้ำพี่น้องมักน้ำมักแดดเพิ่นนี่ครับเนาะ น้ำมักแดดปุ๋ยก็ใส่เพิ่นใส่ปุ๋ยชีวภาพนะครับตัวนี้ ปุ๋ยที่เฮ็ดอยู่ในขวดนะครับ ปุ๋ยชีวภาพนะครับผม นี่ก็บอนกระดาษหรือเปล่าครับเนี่ย บอนเมจิกนะครับผม แบ็คเมจิกนะครับผมแบ็คเมจิกนะครับอันนี้ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้ซ้ำนี้เนาะครับเนาะพบพ้อกันคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับพี่น้อง